เก๋งผ่อน 5,000 ตลอดสัญญา มักคันใดเลือกเลยสวิฟ 5,000 สีแดง สวิฟ 5,000 สีแดงแอดทาร์ 5,000 สีแดงวีออส 5,000 สีแดง นะแม็กใหม่ยังใหม่ทั้งหมด นะ5,000 นี้ไม่ใช่ 5,000 เป๊ะนะ
ครับ
เดี๋ยวก็จะมาดราม่ากันว่า5,000 5,000 จะเอา 5,000 0 0 0 0 0 เลย เป็นไปไม่ได้ บางขั้น 5,001 5,002 5,003 5,400 5,500 5,800 5,900 แต่
ขึ้นอยู่ที่เครดิต
มันขึ้นอยู่กับเครดิตของเราด้วยว่าจัดได้เต็มแล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษไหม
ครับ
แต่ว่าวันนี้พาดูรถใน rate ผ่อน 5,000 โอเคปะ
โอเคครับ
คือเกาฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน ชื่อร้านดีที่สุดสระแก้ว ดีที่สุดคาร์แอนด์เซอร์วิสร้านอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีสระแก้ว มาจากต่างจังหวัดเข้ามาเลย มาไกล นะข้าวฟรีกาแฟฟรี Wi-Fi ฟรี OT เบิกได้แรงเดี๋ยวกินเหล้าน้ำกันอีกร้านเราตรงข้าม
<laughs>
โอเคปะ
โอเคครับ
ไปแล้วผมสวัสดีครับ